เสียงปืนใหญ่ ดังสนั่นตามแนวชายแดนตะวันตก เปลวเพลิงที่โหมกระหน่ำในพม่ากำลังถูกจับตามองจากทั่วโลกในฐานะรัฐล้มละลาย แต่ในขณะที่เพื่อนบ้านกำลังจมดิ่งสู่ความโกลาหล ที่กรุงเทพกลับมีแผนการลับที่ถูกวางไว้อย่างแยบยล คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมในวันที่ค่าเงินจัดของพม่าไร้ค่าเพียงเศษกระดาษ แต่เงินบาทของไทยกลับกลายเป็นสกุลเงินหลักที่ควบคุมลมหายใจของเศรษฐกิจชายแดน ทำไมในวันที่รัฐบาลทหารพม่าสูญเสียการควบคุมพื้นที่ส่วนใหญ่ แต่ไทยกลับสามารถสร้างกำแพงตะวันตกที่แข็งแกร่งกว่าเดิมได้ นี่สะท้อนถึงการดำเนินนโยบายความมั่นคงชายแดน และการทูตแบบไผ่ลู่ลมที่ไทยใช้เพื่อรักษาเสถียรภาพ วิดีโอนี้จะพาคุณไปเจาะลึกเบื้องหลังที่โลกไม่เคยบอกคุณ ตั้งแต่พันธมิตรลับกับกลุ่มชาติพันธุ์ว้าและกะเหรี่ยง จนถึงการวางหมากเพื่อเป็นพี่ใหญ่แห่งลุ่มน้ำโขงคนใหม่ เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ยินต่อไปนี้ จะเปลี่ยนมุมมองที่คุณมีต่ออำนาจของประเทศไทยในอาเซียนไปตลอดกาล ภาพที่โลกเห็นในวันนี้คือพม่าที่กำลังลุกเป็นไฟ หลังจากการรัฐประหารในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ประเทศที่เคยถูกมองว่าเป็นดาวรุ่งแห่งเอเชีย กลับกลายเป็นรัฐที่ล้มเหลวในชั่วข้ามคืน สงครามกลางเมืองระหว่างกองทัพเมียนมา หรือ เอส เอ ซี และกลุ่มต่อต้านอย่าง พี ดี เอฟ รวมถึงกองกำลังชาติพันธุ์ หรือ อี เอ โอ ได้ทำให้โครงสร้างอำนาจเดิมพังทลายลงอย่างสิ้นเชิง แต่คำถามที่น่าสนใจคือ ในขณะที่ชาติตะวันตกพยายามโดดเดี่ยวพม่าด้วยการคว่ำบาตร ทำไมประเทศไทยถึงเลือกที่จะเดินหมากอีกแบบ ความจริงที่น่าตกใจก็คือ ยิ่งพม่าอ่อนแอลงเท่าไหร่ บทบาทของไทยในฐานะผู้คุมกฎหลังม่านก็ยิ่งเด่นชัดขึ้นเท่านั้น เมื่อรัฐบาลกลางที่เนปิดอร์ไม่สามารถควบคุมชายแดนได้อีกต่อไป พื้นที่เหล่านี้ไม่ได้กลายเป็นศูนยากาศ แต่มันกลายเป็นเขตอิทธิพลใหม่ที่ไทยเข้าไปมีส่วนร่วมอย่างลึกซึ้ง ลองดูที่ค่าเงินจัดของพม่าสิครับ เมื่อประชาชนและพ่อค้าพม่าไม่เชื่อมั่นในเงินของตัวเอง พวกเขาหันไปหาอะไร คำตอบคือเงินบาทไทยครับ วันนี้ในหลายพื้นที่ของพม่า เงินบาทไทยได้กลายเป็นสกุลเงินหลักที่ใช้ซื้อขายตั้งแต่ข้าวสารจนถึงน้ำมัน นี่คือการเข้ายึดครองทางเศรษฐกิจโดยไม่ต้องใช้กระสุนแม้แต่นัดเดียว ความโกลาหลในพม่าอาจเป็นฝันร้ายของนักสิทธิมนุษยชน แต่สำหรับยุทธศาสตร์กำแพงตะวันตกของไทย นี่คือโอกาสทองในการจัดระเบียบอำนาจใหม่ และเปลี่ยนภัยคุกคามให้เป็น buffer zone หรือพื้นที่กันชนที่ไทยเป็นผู้กำหนดทิศทางเพียงผู้เดียว ในโลกของการทูต อาวุธที่น่ากลัวที่สุดอาจไม่ใช่รถถังหรือเครื่องบินรบ แต่มันคือธนบัตรในกระเป๋าของคุณครับ ขณะที่พม่ากำลังเผชิญกับภาวะเงินเฟ้อพุ่งทะยาน จนค่าเงินจ๊าตกลายเป็นเศษกระดาษที่ไม่มีใครอยากถือ แต่ในทางกลับกัน เงินบาทไทยกำลังขยายอิทธิพลเข้ายึดครองพื้นที่เศรษฐกิจของพม่าอย่างเบ็ดเสร็จ ลองจินตนาการดูนะครับ ตั้งแต่เช้าจรดค่ำชาวพม่าตามแนวชายแดนตั้งแต่แม่สอดจนถึงระนอง ตื่นมาพร้อมกับสินค้าไทย กินข้าวไทย ใช้สบู่ไทย และที่สำคัญที่สุด พวกเขาจ่ายเงินด้วยบาทไทย นี่คือสิ่งที่นักเศรษฐศาสตร์เรียกว่า Bahtization หรือการทำให้เงินบาทกลายเป็นสกุลเงินหลักในชีวิตประจำวัน ทำไมสิ่งนี้ถึงสำคัญ เพราะเมื่อคนพม่าหันมาใช้เงินบาท ความมั่งคั่งของพวกเขาจะถูกผูกติดกับเสถียรภาพของธนาคารแห่งประเทศไทยทันที พม่าไม่ได้พึ่งพาแค่สินค้าจากเราเท่านั้น แต่พวกเขาพึ่งพามูลค่าจากเราด้วย ในปีที่ผ่านมา มูลค่าการค้าชายแดนพุ่งสูงขึ้นมหาศาล แม้จะมีสงครามกลางเมือง นั่นเป็นเพราะความโกลาหลยิ่งมาก ความต้องการสินค้าไทยและการใช้เงินบาทก็ยิ่งสูงขึ้นตามไปด้วย นี่คือการรุกรานที่นุ่มนวลที่สุด แต่ทรงพลังที่สุด ไทยไม่ได้แค่ขายของ แต่ไทยกำลังวางโครงสร้างให้เศรษฐกิจพม่าขาดไทยไม่ได้ เมื่อระบบธนาคารในพม่าล่มสลาย เครือข่ายการเงินนอกระบบที่ผูกติดกับไทย กลายเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงชีวิตผู้คน และใครก็ตามที่คุมเส้นเลือดใหญ่นี้ได้ คนนั้นคือผู้กุมอำนาจที่แท้จริงในภูมิภาคนี้ครับ
แต่การมีเงินบาทที่แข็งแรงนั้นยังไม่พอครับ ในโลกแห่งความเป็นจริงที่ชายแดนยังมีการสู้รบ คุณต้องการกำแพงที่มีชีวิต และนั่นคือที่มาของความสัมพันธ์อันซับซ้อนระหว่างไทยกับกลุ่มชาติพันธุ์ในพม่า ลองมองดูแผนที่สิครับ คุณจะเห็นว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ที่ติดกับไทย ไม่ได้ถูกควบคุมโดยกองทัพพม่า แต่เป็นของกลุ่มชาติพันธุ์อย่างกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู และมีบทบาทสำคัญของกลุ่มชาติพันธุ์อย่างกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู และกองทัพรัฐฉาน อาร์ ซี เอส เอส อยู่ตลอดแนวชายแดน สำหรับคนทั่วไป พวกเขาอาจดูเหมือนกลุ่มกบฏ แต่สำหรับยุทธศาสตร์ความมั่นคงของไทย พวกเขาคือ buffer zone หรือเขตกันชนธรรมชาติชั้นยอด ทำไมไทยถึงต้องรักษาความสัมพันธ์กับกลุ่มเหล่านี้ คำตอบสั้นๆ คือ ความมั่นคงและความมั่งคั่งครับ ตราบใดที่กลุ่มชาติพันธุ์เหล่านี้ยังเข้มแข็ง กองทัพพม่าก็ไม่สามารถประชิดชายแดนไทยได้โดยง่าย และที่สำคัญ ด่านการค้าชายแดนที่สร้างรายได้มหาศาลให้กับเรา ก็ถูกควบคุมโดยคนกลุ่มนี้นี่แหละ มันคือเกมที่ไทยเล่นอย่างแยบยลที่สุด ด้านหนึ่งเรามีความสัมพันธ์ทางการทูตกับรัฐบาลทหารพม่า แต่อีกด้านเรามีสายสัมพันธ์พิเศษกับกลุ่มชาติพันธุ์ที่คุมพื้นที่เศรษฐกิจจริง นี่คือเหตุผลว่าทำไม เมื่อเกิดการสู้รบหนักๆในพม่า กระสุนถึงไม่ค่อยข้ามมาตกในฝั่งไทย เพราะทุกคนรู้ดีว่า ใครคือพันธมิตรที่แท้จริง ไทยไม่ได้มองว่ากลุ่มชาติพันธุ์เหล่านี้เป็นปัญหา แต่เรามองว่าพวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างอำนาจ ที่ช่วยให้ไทยไม่ต้องเอาตัวเข้าไปเสี่ยงในสงครามกลางเมืองโดยตรง แต่สามารถเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ จากการเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสงบสุขตามแนวชายแดน ได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย คำถามที่สำคัญคือทำไมไทยถึงต้องทุ่มงบประมาณมหาศาล เพื่อเสริมแกร่งฝั่งตะวันตก ในช่วงเวลาที่เพื่อนบ้านกำลังวิกฤตที่สุด คำตอบไม่ได้อยู่ที่การสู้รบครับ แต่มันอยู่ที่การวางโครงสร้างพื้นฐาน เพื่ออนาคตอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า รัฐบาลไทยและเหล่านักยุทธศาสตร์มองข้ามช็อตไปแล้วครับ พวกเขาไม่ได้มองพม่าแค่เป็นแหล่งสู้รบ แต่พม่าคือทางผ่านสู่มหาสมุทรอินเดีย นี่คือที่มาของโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ และการสร้างเขตเศรษฐกิจพิเศษ หรือ เอส อี แซด ตามแนวชายแดน ตั้งแต่จังหวัดตากไปจนถึงกาญจนบุรี ลองนึกดูนะครับ เมื่อพม่าขาดแคลนทุกอย่าง ตั้งแต่ไฟฟ้า น้ำมัน จนถึงสินค้าอุปโภคบริโภค ใครล่ะ จะเป็นคนป้อนสิ่งเหล่านี้เข้าสู่พม่า แน่นอนครับ คือประเทศไทยเรานี่แหละ การสร้างถนนที่ได้มาตรฐานสูง การขยายโครงข่ายไฟฟ้าข้ามพรมแดน และการตั้งนิคมอุตสาหกรรมชายแดน ไม่ได้ทำเพื่อช่วยพม่าอย่างเดียว แต่เป็นการสร้างโซ่ตรวนทางเศรษฐกิจ ที่ทำให้พม่าต้องผูกติดกับไทยอย่างถาวร ยุทธศาสตร์กำแพงตะวันตกนี้ เปลี่ยนโฉมจากพื้นที่สู้รบ ให้กลายเป็น logistics hub หรือศูนย์กลางการขนส่งสินค้าที่คึกคักที่สุดในภูมิภาค เมื่อเนปิดอร์อ่อนแอลง กรุงเทพจึงก้าวเข้ามาทำหน้าที่เป็นพี่ใหญ่ ที่คอยคุมจังหวะเศรษฐกิจทั้งหมด นี่ไม่ใช่แค่การป้องกันประเทศ แต่มันคือการขยายอาณาจักรเศรษฐกิจของไทย ให้รุกคืบไปถึงทะเลอันดามัน โดยที่เราไม่ต้องเสียพื้นที่อธิปไตยแม้แต่ตารางนิ้วเดียว ท่ามกลางเสียงระเบิด และการปะทะกันอย่างรุนแรงบนผืนดินของพม่า มีสิ่งหนึ่งที่ยังคงทำงานอย่างเงียบเชียบ และไม่เคยหยุดนิ่งอยู่ใต้ผืนป่า และท้องทะเล นั่นคือท่อก๊าซธรรมชาติครับ ซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงระบบไฟฟ้าของประเทศไทย มานานหลายทศวรรษ คุณรู้ไหมครับว่าก๊าซธรรมชาติจากแหล่งยาดานะ และซอติกา ในอ่าวมอตมะของพม่า คือฟันเฟืองสำคัญที่ทำให้ไฟในกรุงเทพและภาคกลางของไทย ยังคงสว่างไสวอยู่ ในบางช่วงเวลา แม้สัดส่วนการนำเข้าก๊าซจากพม่าจะลดลงเหลือประมาณ สิบ ถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ของปริมาณก๊าซทั้งหมด แต่ยังคงมีความสำคัญต่อความมั่นคงทางพลังงานในภาคตะวันตกของไทย นี่คือเหตุผลว่าทำไม ประเทศไทยถึงไม่อาจตัดขาดความสัมพันธ์กับพม่าได้โดยง่าย เหมือนที่ชาติตะวันตกต้องการให้เราทำ แต่นี่คือความย้อนแย้งที่น่าสนใจครับ ไม่ว่าใครจะชนะในสงครามกลางเมือง ไม่ว่าจะเป็นกองทัพพม่า หรือกลุ่มกองกำลังชาติพันธุ์ที่คุมพื้นที่ท่อก๊าซผ่านผ่าน ทุกฝ่ายต่างรู้ดีว่า ห้ามแตะต้องท่อก๊าซนี้เด็ดขาด เพราะอะไรนะครับ เพราะเงินค่าก๊าซที่ไทยจ่ายไป คือแหล่งรายได้สกุลเงินตราต่างประเทศที่สำคัญที่สุด ที่หล่อเลี้ยงลมหายใจของพม่านั่นเอง
ในเกมภูมิรัฐศาสตร์นี้ ไทยไม่ได้อยู่ในฐานะผู้ซื้อที่อ่อนแอ แต่เราคือลูกค้าผู้ทรงอิทธิพลที่ทุกฝ่ายต้องเกรงใจ การรักษาความมั่นคงทางพลังงานนี้เอง ที่บีบให้ไทยต้องใช้นโยบายการทูตแบบทางสายกลาง เราไม่ได้เข้าข้างใครอย่างสุดตัว แต่เราอยู่ข้างความมั่นคงของปากท้องและไฟฟ้าของคนไทย นี่คือยุทธศาสตร์ที่เปลี่ยนพลังงานให้กลายเป็นเกราะคุ้มกัน ตราบใดที่ก๊าซยังไหล ไฟในไทยยังสว่าง แผนการกำแพงตะวันตกก็ยังคงเดินหน้าต่อไปได้อย่างไร้รอยต่อ หากคุณมองว่าก๊าซธรรมชาติคือพลังงาน ระเบียงเศรษฐกิจตะวันตกตะวันออกหรือ อี ดับเบิลยู อี ซี ก็คือเส้นเลือดใหญ่ทางการค้าที่เชื่อมโยงสองมหาสมุทรเข้าด้วยกันครับ และในหมากกระดานนี้ประเทศไทยไม่ได้เป็นแค่ทางผ่าน แต่เราคือหัวใจที่กุมอำนาจการตัดสินใจทั้งหมด ลองดูเส้นทางนี้นะครับ จากดานังในเวียดนาม ผ่านลาวเข้าสู่ไทยที่มุกดาหาร ทะลุออกไปที่แม่สอด และมุ่งหน้าสู่ท่าเรือเมาะละแหม่งในพม่า นี่คือเส้นทางลัดที่เชื่อมทะเลจีนใต้สู่มหาสมุทรอินเดีย โดยไม่ต้องอ้อมช่องแคบมาลากา แต่ในความเป็นจริงที่พม่ากำลังสู้รบกันอย่างหนัก เส้นทางฝั่งพม่ากลับกลายเป็นอัมพาต แล้วใครล่ะที่ได้รับประโยชน์สูงสุด คำตอบคือ ด่านแม่สอดของไทยครับ เมื่อท่าเรือในพม่าไม่ปลอดภัย สินค้ามหาศาลจึงถูกกักและหมุนเวียนอยู่ภายในโครงสร้างพื้นฐานของไทยแทน ไทยกลายเป็นคลังสินค้าขนาดยักษ์ และศูนย์กระจายสินค้าที่ไม่มีใครเลียงได้เลย ยิ่งพม่าไร้เสถียรภาพ ความสำคัญของโครงข่ายถนนและโลจิสติกในฝั่งไทย ก็ยิ่งทวีคูณจนกลายเป็นทางเลือกเดียวที่ปลอดภัยที่สุดในสายตานักลงทุนนานาชาติ นี่คือยุทธศาสตร์ที่ไทยวางได้อย่างเหนือชั้น เราไม่ได้รอให้พม่าพร้อม แต่เราสร้างความพร้อมในฝั่งเรา จนพม่าต้องเข้าหาเราเอง เมื่อการขนส่งทางบกกลายเป็นหัวใจสำคัญ ไทยจึงไม่ได้เป็นแค่ศูนย์กลางอาเซียนในเชิงภูมิศาสตร์เท่านั้น แต่เรากำลังจะเป็นด่านเก็บค่าธรรมเนียม และศูนย์ควบคุมการค้าที่ใหญ่ที่สุดในลุ่มน้ำโขง ซึ่งจะสร้างเม็ดเงินมหาศาลไหลเข้าสู่ประเทศอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าสถานการณ์ในพม่าจะเป็นอย่างไรก็ตาม แต่ในหมากกระดานนี้ไทยไม่ได้เล่นอยู่แค่กับพม่าเท่านั้นครับ เพราะเบื้องหลังความโกลาหลนี้ คือการเผชิญหน้าของสองมหาอำนาจโลกอย่างจีนและสหรัฐอเมริกา และนี่คือจุดที่ยุทธศาสตร์ของไทยส่องประกายที่สุด ลองดูฝั่งจีนนะครับ ปักกิ่งต้องการเสถียรภาพเพื่อคุ้มครองโครงการสายแถบและเส้นทางหรือ บี อาร์ ไอ โดยเฉพาะท่อส่งน้ำมันและก๊าซที่วิ่งตรงสู่คุนหมิง รวมถึงโครงการท่าเรือน้ำลึกเจ้าผิวกะ จีนจึงเลือกที่จะคุยกับทุกฝ่ายที่กุมอำนาจจริงในพื้นที่
ในขณะที่สหรัฐและชาติตะวันตกเน้นการคว่ำบาตรและสนับสนุนกลุ่มเรียกร้องประชาธิปไตย แล้วไทยอยู่ตรงไหน คำตอบคือ เราอยู่ทุกที่ครับ ไทยใช้สิ่งที่นักรัฐศาสตร์เรียกว่าการทูตไผ่ลูลม หรือ Bamboo Diplomacy ที่เน้นความยืดหยุ่นแต่ไม่หักงอ เราเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศที่สามารถต่อสายตรงถึงรัฐบาลทหารในเนปิดอร์ ในขณะเดียวกันก็ยังคงเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดของสหรัฐในภูมิภาค และยังเปิดประตูต้อนรับการลงทุนมหาศาลจากจีน ยุทธศาสตร์กำแพงตะวันตกของเราจึงกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ทั้งสองมหาอำนาจไม่อาจมองข้ามได้ ทำไมไทยต้องทำแบบนี้ เพราะเรารู้ดีว่าหากเราเลือกข้าง เราจะกลายเป็นเบี้ยในเกมของคนอื่นทันที การวางตัวเป็นคนกลางหรือตัวเชื่อมหรือโบรกเกอร์ทำให้ไทยมีอำนาจต่อรองมหาศาล เราไม่ได้แค่ป้องกันชายแดน แต่เรากำลังทำให้กรุงเทพกลายเป็นศูนย์กลางการเจรจาลับที่ทุกฝ่ายต้องมาเหยียบ เพื่อรักษาผลประโยชน์ของตนเองในพม่า นี่คือชั้นเชิงการทูตที่เปลี่ยนความขัดแย้งให้กลายเป็นเกราะคุ้มกัน และสร้างความมั่งคั่งให้ไทยได้อย่างยั่งยืนท่ามกลางพายุภูมิรัฐศาสตร์ หลายคนอาจจะตั้งคำถามว่า ในวันที่การเมืองภายในไทยดูเหมือนจะมีความเห็นที่แตกต่างกัน แต่ทำไมยุทธศาสตร์ที่มีต่อพม่ายังคงดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่องและเป็นเอกภาพ คำตอบซ่อนอยู่ในปรัชญาการเมืองที่สืบทอดกันมานับร้อยปี นั่นคือการทูตไผ่รูลมยุค สองจุดศูนย์ ครับ
นี่ไม่ใช่แค่การเอนเอียงไปตามลมเพื่อความอยู่รอด แต่มันคือการคุมทิศทางลมต่างหากครับ ในขณะที่อาเซียนพยายามใช้มาตรการทางทูตที่นุ่มนวลแต่ไร้ผลทางปฏิบัติ ไทยกลับเลือกใช้ยุทธศาสตร์สองหน้าจังหวะเดียว หรือ two track approach ด้านหนึ่ง เราเปิดทำเนียบรัฐบาลต้อนรับรัฐมนตรีต่างประเทศจากเนปิดอร์เพื่อรักษาช่องทางการสื่อสารและผลประโยชน์ทางพลังงาน แต่อีกด้านหนึ่ง หน่วยงานความมั่นคงและองค์กรท้องถิ่นตามชายแดน กลับเป็นท่อน้ำเลี้ยง และที่พักพิงให้กับกลุ่มผู้ลี้ภัย และกองกำลังต่อต้านอย่างเงียบๆ การเล่นเกมที่ดูเหมือนขัดแย้งกันเองนี้ คือความอัจฉริยะที่ทำให้ไทยไม่มีวันตกขบวน ไม่ว่าฝ่ายใดจะขึ้นมาเป็นใหญ่ในพม่าในอนาคตก็ตาม ทำไมโลกถึงต้องเกรงใจไทยในจุดนี้ เพราะไทยคือประเทศเดียวที่กุมกุญแจสู่สันติภาพ และการเจรจาลับ หากใครต้องการยุติความขัดแย้ง หรือต้องการส่งความช่วยเหลือทางมนุษยธรรม ทุกสายตาต้องหันมามองที่กรุงเทพ ความลื่นไหลทางการทูตนี้เองที่เปลี่ยนจากความเสี่ยงชายแดน ให้กลายเป็นอำนาจต่อรองระดับโลก แต่นี่เป็นเพียงฉากหน้าของการทูตเท่านั้นครับ เพราะเบื้องหลังของกำแพงตะวันตกนี้ยังมีอีกหนึ่งฟันเฟืองที่โลกไม่ค่อยพูดถึง นั่นคือโครงสร้างพื้นฐานลับที่กำลังเชื่อมไทยเข้ากับมหาสมุทรอินเดียอย่างถาวร หากยุทธศาสตร์คือสมอง โครงสร้างพื้นฐานก็คือกระดูกสันหลังที่ทำให้ฝันของไทยเป็นจริงครับ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมรัฐบาลไทยถึงเดินหน้าสร้างมอเตอร์เวย์และทางรถไฟมุ่งหน้าสู่ทิศตะวันตกอย่างไม่หยุดยั้ง แม้ว่าปลายทางในพม่าจะยังคงเต็มไปด้วยเสียงปืน คำตอบซ่อนอยู่ที่กาญจนบุรีและแม่สอดครับ ลองดูโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง สายบางใหญ่กาญจนบุรีที่กำลังจะเสร็จสมบูรณ์ นี่ไม่ใช่ถนนเพื่อการท่องเที่ยว แต่มันคือเส้นเลือดใหญ่ที่จะเชื่อมกรุงเทพเข้ากับโครงการท่าเรือน้ำลึกทวาย หรือดาเว ในอนาคต แม้ว่าปัจจุบันโครงการในฝั่งพม่าจะชะงักงัน แต่ไทยไม่ได้รอครับ เราสร้างฝั่งเราให้พร้อมที่สุด เพื่อกดดันให้กระแสการค้าโลกต้องวิ่งมาหาเรา ที่แม่สอด สะพานมิตรภาพไทยพม่าแห่งที่สองและเขตเศรษฐกิจพิเศษที่นี่ไม่ได้สร้างมาขายของชำครับ แต่มันถูกออกแบบมาเป็น dry port หรือท่าเรือบกขนาดยักษ์ ที่รวบรวมสินค้าจากจีนและเวียดนาม เพื่อส่งผ่านไปยังพม่า และออกสู่มหาสมุทรอินเดีย ยุทธศาสตร์นี้ทำให้ไทยกุมจุดยุทธศาสตร์ที่สั้นที่สุดในการเชื่อมสองมหาสมุทร นี่คือการวางหมากที่แยบยลยิ่งพม่ามีปัญหาเรื่องเส้นทางขนส่งภายในมากเท่าไหร่ โครงสร้างพื้นฐานที่ทันสมัย และปลอดภัยในฝั่งไทย ก็ยิ่งกลายเป็นตัวเลือกเดียวที่ขาดไม่ได้ การลงทุนนับแสนบาทในวันนี้ คือการตอกเสาเข็มเพื่อระบุว่า หากคุณต้องการเชื่อมโลกฝั่งตะวันตก คุณต้องผ่านประเทศไทยเท่านั้น และนั่นหมายถึงค่าธรรมเนียม เม็ดเงินลงทุน และอำนาจต่อรองที่ไทยจะได้รับไปเต็มๆในฐานะเจ้าบ้าน แต่ในโลกของความเป็นจริงครับ แรงขับเคลื่อนเศรษฐกิจไม่ได้มาจากตัวเลขในสมุดบัญชี หรือถนนหนทางที่ว่างเปล่าเท่านั้นครับ แต่มันมาจากหยาดเหงื่อของผู้คนนับล้านคน ขณะที่โลกมองเห็นภาพผู้อพยพที่หนีภัยสงคราม เป็นวิกฤตการณ์มนุษยธรรมที่น่าหดหู่ แต่ในมุมมองของนักยุทธศาสตร์เศรษฐกิจไทยครับ นี่คือโบนัสประชากร หรือ demographic bonus ที่ไหลเข้าสู่ประเทศอย่างไม่หยุดยั้ง ลองพิจารณาดูนะครับ ภาคอุตสาหกรรม เกษตร และการก่อสร้างของไทย พึ่งพาแรงงานจากเพื่อนบ้านมหาศาลขนาดไหน ในวันที่สังคมไทยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างรวดเร็ว และขาดแคลนแรงงานอย่างหนัก วิกฤตในพม่ากลับกลายเป็นตัวผลักดันให้แรงงานวัยฉกรรจ์นับแสนคน ไหลทะลักข้ามพรมแดนเข้าสู่โรงงาน และเขตเศรษฐกิจพิเศษของไทย นี่คือแหล่งแรงงานราคาถูกที่ช่วยให้สินค้า Made in Thailand ของเรา ยังคงรักษาความสามารถในการแข่งขันในตลาดโลกเอาไว้ได้ แน่นอนครับ นี่คือดาบสองคม ด้านหนึ่งคือความท้าทายด้านความมั่นคง การจัดการทางสังคม และภาระทางสาธารณสุข แต่ในอีกด้านหนึ่ง หากไม่มีแรงงานเหล่านี้ กำแพงตะวันตกของไทยก็อาจจะเป็นเพียงแม่น้ำสายหนึ่งเท่านั้นครับ
กำแพงว่างเปล่าที่ไม่มีใครขับเคลื่อน การที่ไทยสามารถบริหารจัดการความสมดุลระหว่าง มนุษยธรรมและผลประโยชน์แห่งชาติได้อย่างแนบเนียน คือกุญแจสำคัญที่ทำให้เศรษฐกิจไทยยังคงเดินเคลื่อนต่อไปได้ท่ามกลางวิกฤตเพื่อนบ้าน ไทยไม่ได้มองว่านี่คือภาระที่ต้องแบกรับเพียงอย่างเดียว แต่เรามองว่านี่คือโอกาสในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานของชาติ ด้วยต้นทุนที่ต่ำที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และนี่คือความจริงอันเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความรุ่งเรืองของยุทธศาสตร์ภูมิรัฐศาสตร์นี้ครับ แต่ในโลกของภูมิรัฐศาสตร์ ไม่มีชัยชนะใดที่ได้มาโดยไม่มีค่าตอบแทนครับ แม้ว่ายุทธศาสตร์กำแพงตะวันตก จะดูเหมือนว่าไทยได้ประโยชน์มหาศาล แต่ในขณะเดียวกัน เราก็กำลังยืนอยู่บนขอบเหวของความเสี่ยงที่พร้อมจะระเบิดได้ทุกเมื่อ ภาพกระสุนปืนใหญ่ที่ตกทะลุหลังคาบ้านเรือนไทยตามแนวชายแดน หรือเสียงเครื่องบินรบที่บินล้ำน่านฟ้าเข้ามาเพียงไม่กี่กิโลเมตร ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปครับ เมื่อสงครามในพม่าขยับเข้าใกล้ชายแดนไทยมากขึ้น ความเสี่ยงที่จะเกิดการกระทบกระทั่งทางทหารก็ยิ่งสูงขึ้นตามไปด้วย นี่คือบททดสอบที่ยากที่สุดของกองทัพไทย ว่าจะปกป้องอธิปไตยอย่างไร โดยไม่ถูกลากเข้าไปเป็นคู่ขัดแย้งโดยตรงในสงครามนี้ แต่นั่นยังไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดครับ สิ่งที่น่ากังวลยิ่งกว่าคือ ภัยคุกคามสีเทา หรือ Gray Zone Threats ที่แฝงมากับความไร้ระเบียบตามชายแดน คุณเคยได้ยินชื่อชเวก๊กโก หรือศูนย์กลางแก๊งคอลเซ็นเตอร์และการพนันออนไลน์ในพม่าไหมครับ พื้นที่เหล่านี้เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วภายใต้ช่องว่างของกฎหมาย และการสู้รบ กลายเป็นแหล่งซ่องสุมอาชญากรรมข้ามชาติที่พุ่งไปที่คนไทยโดยตรง ยิ่งไทยเชื่อมต่อโครงสร้างพื้นฐานและเศรษฐกิจกับพื้นที่เหล่านี้มากเท่าไหร่ เครือข่ายอาชญากรรมเหล่านี้ก็ยิ่งเข้าถึงเราได้ง่ายขึ้นเท่านั้น นี่คือการต่อสู้ที่ซับซ้อนกว่าการรบด้วยปืน เพราะมันเป็นการต่อสู้กับอำนาจมืดที่มีเงินทุนมหาศาลและไม่มีพรมแดน ไทยจะรักษาผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจไว้ได้อย่างไร โดยไม่ให้พิษร้ายจากเพื่อนบ้านไหลกลับเข้ามาทำลายสังคมไทยเอง นี่คือโจทย์ข้อใหญ่ที่กำแพงตะวันตกของเรายังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนครับ คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือ ปลายทางของยุทธศาสตร์กำแพงตะวันตกนี้คืออะไร เมื่อเรามองไปที่อนาคตในปี สองพันสามสิบ ไทยไม่ได้ต้องการเป็นเพียงแค่ประเทศที่มีเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับสองของอาเซียนเท่านั้น แต่เป้าหมายที่แท้จริงคือ การเป็นศูนย์กลางอำนาจใหม่ ที่เชื่อมโยงสองมหาสมุทรเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบครับ ลองนึกภาพอาเซียนในปี สองพันสามสิบ ดูนะครับ หากแผนการขยายโครงสร้างพื้นฐาน และยุทธศาสตร์โลจิสติกส์ของไทยสำเร็จตามเป้าหมาย กรุงเทพจะกลายเป็นศูนย์กลางการตัดสินใจ หรือ decision making hub ของภูมิภาคพยากรณ์ลุ่มแม่น้ำโขง ไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนจากญี่ปุ่นที่ต้องการฐานการผลิตที่มั่นคง นักธุรกิจจีนที่ต้องการขยายอิทธิพลสู่ตะวันตก หรือบริษัทข้ามชาติจากตะวันตกที่ต้องการเข้าถึงทรัพยากรในพม่า ทุกคนจะต้องวางเดิมพันไว้ที่ประเทศไทย ในวันที่พม่าอาจจะยังคงพยายามจัดระเบียบในตัวเองอยู่ ไทยจะกลายเป็นผู้จัดการมรดกที่คอยดูแลและจัดสรรทรัพยากรเหล่านั้นผ่านระบบการเงิน และเครือข่ายขนส่งของเรา ยุทธศาสตร์นี้จะช่วยให้ไทยหลุดพ้นจากกับดักรายได้ปานกลาง โดยการเปลี่ยนตัวเองจากผู้ผลิตให้กลายเป็นผู้คุมกฎ และผู้ให้บริการแพลตฟอร์มทางเศรษฐกิจของภูมิภาค นี่คือการก้าวข้ามขอบเขตความเป็นรัฐชาติแบบเดิม สู่การเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจไร้พรมแดน ที่มีอิทธิพลครอบคลุมไปถึงอ่าวเมาะตะมะและทะเลอันดามันครับ หากเราทำสำเร็จ ปี สองพันสามสิบ จะไม่ใช่แค่ปีที่โลกพูดถึงความรุ่งเรืองของเวียดนามหรืออินโดนีเซียเท่านั้น แต่จะเป็นปีที่โลกต้องยอมรับว่า หัวใจที่เต้นแรงที่สุดของอาเซียนอยู่ที่ประเทศไทยนี่เองครับ
แต่เดี๋ยวก่อนครับ ทั้งหมดที่เราคุยกันมา ไม่ว่าจะเป็นยุทธศาสตร์ที่ดูสวยหรู หรือการวางโครงสร้างพื้นฐานที่ล้ำสมัย อาจจะมีความลับสีเทาอีกด้านหนึ่งที่โลกไม่ค่อยกล้าพูดถึง และนั่นคือจุดที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดของเรื่องนี้ครับ คุณเคยสงสัยไหมครับว่า ท่ามกลางเสียงปืนและระเบิดที่ดังก้องชายแดน ทำไมธุรกิจบางอย่างถึงยังคงดำเนินไปได้อย่างราบรื่น ราวกับมีมือที่มองไม่เห็นคอยคุ้มครองอยู่ ความจริงที่เจ็บปวดก็คือ ในโลกของภูมิรัฐศาสตร์ระดับลึก ความขัดแย้งอาจไม่ใช่สิ่งที่ต้องรีบยุติเสมอไป แต่มันคือสิ่งที่ต้องบริหารจัดการครับ สำหรับผู้กุมอำนาจหลังม่านในกรุงเทพและเนปิดอร์ สันติภาพอาจจะไม่ทำเงิน เท่ากับสถานการณ์กึ่งสงครามที่ควบคุมได้ มีรายงานลับที่ระบุว่า ทั้งฝ่ายรัฐบาลทหารและกองกำลังกลุ่มต่อต้าน ต่างก็มีสายสัมพันธ์พิเศษกับกลุ่มทุนและผู้มีอิทธิพลในไทย พื้นที่ชายแดนที่ดูเหมือนเขตสงคราม ในอีกมุมหนึ่งมันคือสวรรค์ของการฟอกเงิน และคาสิโนไร้กฎหมายที่ทำรายได้มหาศาลมหาศาล นี่คือ twist ที่แท้จริงครับ ไทยไม่ได้สร้างกำแพงตะวันตก เพื่อป้องกันพม่าเพียงอย่างเดียว แต่เรากำลังสร้างระบบนิเวศแห่งผลประโยชน์ที่ทุกคนต้องเกรงใจเรา เพราะหากไทยตัดสินใจปิดประตูเมื่อไหร่ ไม่ว่าฝ่ายไหนในพม่าจะชนะ พวกเขาจะขาดใจตายทันทีเพราะไม่มีท่อน้ำเลี้ยง อำนาจที่แท้จริงของไทยไม่ใช่การมีอาวุธที่เหนือกว่า แต่คือการเป็นเจ้าของกุญแจที่คุมทางเข้าออกของความมั่งคั่งและความตายในภูมิภาคนี้ และนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมไม่ว่าพม่าจะลุกเป็นไฟแค่ไหน ไทยจะยังคงเป็นผู้ชนะในเกมนี้เสมอ ยุทธศาสตร์กำแพงตะวันตกของไทยจึงไม่ใช่แค่เรื่องของการป้องกันประเทศ หรือการสร้างถนนหนทางเพื่อการค้าเท่านั้น แต่มันคือการประกาศศักดาว่า ไทยพร้อมแล้วจะเป็นมหาอำนาจเชิงภูมิรัฐศาสตร์ที่โลกต้องยอมรับ ในวันที่พม่ากำลังเผชิญกับบททดสอบที่ยากที่สุดในประวัติศาสตร์ ไทยไม่ได้เพียงแต่นั่งมองอยู่ห่างๆ แต่เรากำลังวางรากฐานเพื่อเป็นหัวใจที่ไม่มีใครมาแทนที่ได้ของภูมิภาคนี้ ความสำเร็จของยุทธศาสตร์นี้ไม่ได้วัดกันที่กี่ปีข้างหน้า แต่วัดกันที่ความสามารถในการปรับตัว และความฉลาดในการเลือกเดินหมากของเราในทุกๆ วินาทีต่อจากนี้ แล้วคุณล่ะครับ หลังจากที่ได้รับฟังเรื่องราวทั้งหมดนี้แล้ว คุณคิดว่ายุทธศาสตร์การทูตและเศรษฐกิจของไทยต่อพม่าในตอนนี้ เป็นการฉวยโอกาสที่ชาญฉลาด หรือเป็นการเดิมพันที่เสี่ยงเกินไปสำหรับอนาคตของคนไทย คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมรออ่านมุมมองที่น่าสนใจจากทุกคนอยู่ และถ้าคุณชอบการเจาะลึกเบื้องหลังภูมิรัฐศาสตร์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe และสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเราไว้ด้วย เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดความจริงในหมากกระดานต่อไปที่เราจะนำมาเสิร์ฟให้คุณถึงที่ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ